สวัสดีอีกรอบครับของเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวอันนี้ก็ติดกับด่านชายแดนไทยบ้านพักกาศนะครับเป็นย่านธุรกิจที่ไม่ต่อเนื่องครับผมถึงบอกว่ากับบ้านแหลมบ้านแหลมมันแม่ค้าเยอะกว่าแต่ว่ามันจะมีแม่ค้าฝั่งฝั่งขมินเป็นส่วนมากเนี่ยเขากระจายกระจัดกระจายออกมาไม่รวมตัวแล้วก็เมื่อเช้าเห็น เห็นรถมะม่วงที่นําเข้าคนเข้าจากทางจังหวัดไยรินเข้ามาประเทศไทยนี่แหละครับผมเข้าใจมาส่งลงนี่เพื่อส่งออกต่ออีกทีหนึง่งเพราะมะม่วงเกตในเมืองไทยไม,ไม่ไม่น่าจะนิยมกินมันไม่ใช่น้ำดอกไม้แล้วก็ไม่ใช่มะม่วงแก้วมันเป็นพัน์อะไรของเขาก็าาไม่รู้ผมก็งงงง,งงอยู่แล้วเมื่อเช้าผมเข้าไปเดินตลาดในเมืองครม จังหวัดไทรินปลาดุกปลาดุกก็แปลกครับปลาดุกตัวสั้นตัวสั้นอ้นวนๆแต่คนละปลาดุกคนละพันกับทางบ้านผมนึกว่ามีแต่ปลาดุกระเทียครับนี่ธรรมดาก็กลายเป็นว่าหายังมีปลาดุกแปลกๆอยู่แล้วก็ถามจุดนี้ขายของไม่แพงนะครับไม่แพงต่างกับชายแดนไทยจุดอื่นอย่างแตงโม ต่อไปดูลูกละยี่มหบาทก็ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ๆแดงๆแล้วก็ที่เห็นถามประดุกประดุกเขาก็โลละเจดสิบาทเองที่ไม่ทางตลาดเมืเช้าถามถามมาก็ราคาไม่แพงเมื่อเช้าเดินไปตลาดไกลมากพอดีไปเจอน้องคนหนึ่งเขาเคยไปทํางานที่ไทยขายของข้างทางถามเขาเลยข้ากี่รถไปส่งผมก็บอกว่า คนใจดีเขาเข้าใจดีนะครับเขาไม่เอาทังด้วยไปส่งพาขี่รถขับไปส่งตลาดผมว่าก็คนก็เป็นแฟนลี่ก็เป็นมิตรเหมือนกันแต่ว่ามันคุยภาษาคุยภาษากันไม่รู้เรื่องเท่านั้นเองก็ผมถึงบอกว่าลาวเป็นมิตรกับคนไทยมากที่สุดในทางการสื่อสารันคุยกันรู้เรื่องโดยพื้นฐานคนลาวเขาก็บอกว่า น่าจะเป็นประเทศที่เป็นมิตรต่างประเทศนะคนดีคนชั่วก็มีทุกประเทศครับคนไทยก็มีนะครับคนทุกประเทศก็มีก็อย่าไปเหมารวมเข็มบางทีก็ไม่เอ็นใจเขาน้วครับเห็นคนเขมเเขาก็เป็นน่าจะเป็นแบบหนักกว่าคนไทยในด้านของรวยกระจุกอยู่กับที่จนกระจายเกือบทั่วประเทศ ส่วนต่างน่าจะเยอะกว่าประเทศไทยก็ทุกประเทศก็มีคนจนคนรวยมัเนเหมือนกันครับแต่ทางคามเมนคนได้อโอกาสกว่วของเรามันมันเยอะกว่าที่จมีนคนจนแล้วก็จนแบบลากแบบเนืรอฐารัฐบาลไม่ให้โอกาสไม่ให้เกิดเลยไอ้นคนจนก็จนคนรวยก็รวยประมาณนั้นเลยครับก็บเหมือนก,นกันกับคนไทย ผมไม่รู้นะคนไทยอยู่ที่อยู่ที่คนด้วยเหมือนกันบางทีโอกาสมันก็เยอะเลยครับอย่างเนี้ยอย่างผมมองเนี้ยผมก็เห็นว่าเงินมันลอยอยู่ในอากาศอยู่ที่ว่าคนจะเอาได้ไม่เอาได้ถามว่าแอ่น,นี้ผมมาคาสิโนไม่ต้องอ่านว่าผมจะแปลอาที่คาสิโนเนี่ยถ้าเราไม่รับสมัครงานไม่ทำงาน ไม่ชอบเป็นลูกจ้างก็เริ่มจากอย่างนี้ก็ได้เริ่มจากน้อยไปหามากก,การค้าขายมันก็มีความเสี่ยงก็ศึกษาเอาถ้าอย่างผมเลือกผมก็คงจะขายกาแฟาเพราะเป็นสินค้าประเภทเดียวที่ไม่เสียครับถ้าจะเอาแบบรายงานขั้นต่ำนี้ได้แน่สำหรับแดดเนี่ยถ้าดูอย่างนี้ร้อนมากครับแต่ถ้าคนคุ้นเคยละก็เป็นเรื่องปกติเหมือนผมขายกาแฟเมื่อก่อนนี่ ชินนะครับผมก็ว่าร้อนชาวบ้านมองออกมาก็ว่าร้อนขนาดผมวันหยุดที่ผมไม่ขายกาแฟผมบอ,อกไปข้างนอกผมยืนอยู่ปลายรถนี้มองออกมามันร้อนมากอย่างนั้นเป็นประมาณนั้นแล้วทิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสําหรับฝาก่างชายแดนบ้านพัก,กาดก็สิ้นสุดแค่นี้ครับนะะนัคาน้ําแจ้งถุงเท่าไหร่ <5. S 1> นี่ถุงสิห้า 15. ได้เยอะครับเขาขายกระสอบแล้วเท่าไหร่ที่นี่ โอ้ยทำไมกระสอบแพงแท้กระสอบเ,เอ้ยรู้ร,รู้ครับผมก็ส่งน้ำแข็งผมก็เลยอยากรู้ราคาครับ15บาทได้เยอะอยู่ <c oughs> แต่กระสอบบอก7 0บาทถ้ากระสอบเท่ากันนี่อันนี้ได้ถูก